ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์พอดิบพอดีนะครับสำหรับตลาดหน้าหนาวมกราคมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ต้องบอกว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรมากนักกับหลายสโมสรซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะโดยปกตินั้นการเสริมทัพช่วงหน้าหนาวหากไม่มีเหตุเร่งด่วนจำเป็นต้องทำจริงๆก็มักไม่ค่อยจะมีทีมไหนสนใจอยากลงตลาดในช่วงนี้โดยเฉพาะกับทีมใหญ่ๆที่ส่วนมากมักไม่ทำบิ๊กดีลในช่วงนี้เพราะค่าความเสี่ยงที่ผู้เล่นที่ดึงมาจะไม่สามารถปรับตัวได้กลางฤดูกาลนั้นมีสูงมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการขยับตัวที่ชัดเจนอะไรเกิดขึ้นนะครับจะมีก็แต่ข่าวเล่าข่าวลือที่สื่อหยิบสถานการณ์ของผู้เล่นบางคนขึ้นมานำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเคสของมาคาแรชฟอร์ดดาวเตะหมายเลขสิบที่ถูกรูเบนอมริมถอดเชือกจากทีมในวันแข่งไปในหลายเกมหลังไม่ได้มีส่วนร่วมในการลงสนามให้ทีมมาตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมและมีแนวโน้มสูงมากๆว่าปีศาจแดงกำลังพยายามสอดส่ายหาวิธีการที่จะปล่อยตัวผู้เล่นลูกหมอกคนนี้ออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหากว่าโอกาสมันอำนวยแต่ปัญหาในเคสของมาคาแรชฟอร์ดมันค่อนข้างซับซ้อนก็ตรงเรื่องค่าเหนื่อยที่เขารับอยู่ปัจจุบันถึงสัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์นั่นแหละครับที่ทำให้อะไรต่างๆมันยากมากขึ้นแถมที่สำคัญกว่านั้นคือฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเองก็ไม่ได้มีความดึงดูดใจมากพอที่สโมสรใหญ่แห่งอื่นจะอยากลงมาเจรจาทำดีลกับปีศาจแดงอีกด้วยเดวิดออสตินรายงานเคสนี้อัปเดตล่าสุดว่านอกจากเอซีมิลานกับยูเวนตุสที่มีข่าวในกระแสว่าจับตามองสถานการณ์ของมาคาแรชฟอร์ดอยู่ก็จะมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกทีมหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาว่าสนใจเจรจาดีลนี้แต่จากปัจจัยเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงมากทำให้ความเป็นไปได้ของดีลคงเป็นแค่การเช่ายืมตัวไปชั่วคราวเท่านั้นและต่อให้เป็นแค่การเช่ายืมแต่ค่อนข้างชัดเจนว่ายังไงปีศาจแดงก็จะต้องช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้อีกบางส่วนระหว่างสัญญาเช่าอีกต่างหากด้วยนะครับเพราะยังไงยังไงยอด สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นก็ไม่มีทางที่ทั้งสามสโมสรที่กล่าวมาจะสามารถครอบคลุมให้ได้หมดทั้งยอดอย่างแน่นอนเดวิดออสตินยังระบุด้วยว่าเบื้องต้นความต้องการของตัวนักเตะไม่ได้อยากย้ายไปไหนไกลนักในความหมายก็คือไม่อยากย้ายไปทีมขนาดกลางหรือเล็กหรือลีกไกลปืนเที่ยงเพราะมาคาแรชฟอร์ดดูจะอยากทำผลงานกลับมาติดทีมชาติให้ได้ครั้งหลังชื่อหลุดจากสารระบบไปนานจนทีมชาติอังกฤษพัดใบมาสู่มือกุนซือคนใหม่อย่างโทมัสทูเคิลเขาจึงมองว่าโอกาสกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งขอแค่ทำผลงานกลับมาดีได้อีกนอกจากอยากกลับมาติดทีมชาติแล้วนั้นยังมีการรายงานด้วยว่าหากต้องย้ายทีมตัวของมาคาแรชฟอร์ดก็อยากให้ปลายทางที่เขาจะได้ย้ายไปเป็นปลายทางที่เหมาะสมสำหรับการที่เขาจะกลับมาทำเส้นทางอาชีพให้ดีขึ้นใหม่ได้ครั้งหนึ่งโดยสรุปแล้วเคสมาคาแรชฟอร์ดนั้นนะครับยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวชัดเจนแต่ปัญหาหลักและเป็นปัญหาใหญ่ก็คือสโมสรที่ให้ความสนใจจริงจังนั้นมีน้อยมากส่วนหนึ่งเนื่องมาจากข้อจำกัดเกี่ยวกับฐานค่าเหนื่อยที่รับสูงเกินไปและตรงกันข้ามกับฟอร์มการเล่นทำให้ไม่มีทีมไหนอยากทุ่มทุนสร้างความเป็นไปได้ของดีลที่หากว่าจะเกิดขึ้นในตลาดหน้าหนาวรอบนี้ก็เลยถูกตีว่า มีแค่ช่องทางปล่อยยืมเท่านั้น ส่วนจะไปในเงื่อนไขในสัญญาเช่าว่าเมื่อหมดสัญญาเช่าแล้วทีมผู้เช่าต้องทำการซื้อขาดในราคาตามที่ตกลงกันล่วงหน้า นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อว่าทีมหลังบ้านปีศาจแดงน่าจะต้องเดินเกมจัดการให้เหมาะสมที่สุด การแต่งดีลในลักษณะเช่ายืมบวกออปชั่นซื้อขาดมีความเป็นไปได้นะครับ เพราะมันสามารถเจรจาได้หลากหลาย ยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่น ปีศาจแดงอาจให้คู่ค้าเช่ายืม โดยจ่ายค่าเช่าสักก้อนหนึ่งและนำตัวเลขค่าเช่ายืมนี่แหละไปหักลบกับตัวเลขในเงื่อนไขซื้อขาดอีกทีเพื่อการจูงใจทีมคู่ค้า ย้อนกลับไปที่รายงานของเดลิติกที่เดวิดออนสตินวิเคราะห์ไว้ สิ่งหนึ่งที่ระบุชัดเจนมากๆก็คือ สถานะเรื่องกฎผลกำไรและความยั่งยืนหรือ พี เอส อาร์ ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณเวลานี้มันกระชั้นชิดจวนตัวมากๆ พวกเขามีตัวเลขขาดทุนก่อนหักภาษีในกรอบ สาม ปีหลังตามกฎ พี เอส อาร์ อยู่ที่ สามร้อยสิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่เกณฑ์กำหนดไปมากถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นในแง่นี้หากแมนยูไนเต็ดจะลงตลาดหน้าหนาวเพื่อเสริมทัพ พวกเขาจะต้องดำเนินการอย่างรัดกุมและต้องละเอียดให้มาก ซึ่งการวิเคราะห์ในส่วนนี้มันก็จะเหมือนการชี้ช่องว่าถ้ารูเบน อมริมมีความต้องการจะเสริมทัพช่วงหน้าหนาวนี้สักคนเป็นอย่างน้อยจริงๆ ก็ต้องมีการเดินดีลขาออกเพื่อเอาเงินค่าตัวมาหมุนในระบบก่อนเท่านั้น เพราะหากไม่ทำเช่นนั้นก็สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะละเมิดเพดานกฎการเงิน พี เอส อาร์ นั่นแหละครับ นอกจากมาคาแรชฟอร์ดที่อยู่ในหน้าข่าวฝั่งขาออกก็จะมีคาเซมิโร่มิดฟิลด์แซมบ้าที่กลับมาเป็นข่าวได้รับความสนใจจากสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นข่าวที่อาจจะต้องฟังหูไว้หูไปก่อน เนื่องจากมาจากแหล่งข่าวอย่างทอล์กสปอร์ตที่อ้างว่าบางทีตัวนักเตะอาจยอมยกเลิกสัญญากับปีศาจแดงเพื่อไปรับเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาและค่าเหนื่อยก้อนโตที่ทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียจะมอบให้ ปัญหาของข่าวนี้ก็คือการจะยกเลิกสัญญากับผู้เล่นที่ยังเหลือสัญญาอีกอย่างน้อย สิบแปด เดือน ต้องถามว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรไหม หรือจะยอมเสียเอาไปฟรีทำไม ในเมื่อพวกเขาเองก็อยากได้เงินจากการขายตัวนักเตะเข้ามาช่วยสมทบทุนเพื่อการเสริมทัพ และคาเซมิโร่ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อย่างน้อยก็ยังพอจะเรียกค่าตัวจากการขายได้บ้าง แม้ไม่มาก แต่ก็ย่อมดีกว่าเสียฟรีออกไปจากการยกเลิกสัญญา ยกเว้นแค่เพียงทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ก็อาจเป็นเพราะยูไนเต็ดต้องการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าเหนื่อยให้เร็วที่สุดก็อาจเป็นได้ในแง่นี้ แต่หลักๆแล้วความสนใจจากทีมในลีกซาอุที่มีต่อคาเซมิโร่นั้นมีจริงนะครับ เพราะสื่อใหญ่อย่างเดอะไทม์ก็ลงข่าวนี้ไว้ เพียงแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกถึงขั้นที่ทอล์กสปอร์ตกล่าวอ้าง ด้านเดลี่เมลและฟลอเรนเพทเทนเบิร์กรายงานในเคสของอันโตนีปีกแซมบ้าที่อยู่ในเรดาร์การขายของปีศาจแดงเช่นกัน ระบุว่าโอลิมเปียกอสทีมในประเทศกรีซมีความสนใจอยากยื่นข้อเสนอยืมตัวแอนโทนีไปเล่นในครึ่งซีซั่นหลัง เคสนี้ต้นสังกัดอย่างปีศาจแดงแน่นอนว่าพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอ แต่ความเป็นไปได้ที่จะเป็นลีกกรีซนั้นในข่าวระบุว่ายังคงมีน้อย และทางปีศาจแดงเองก็พยายามมองหาดีลการขายขาดมากกว่าไม่ใช่การปล่อยยืม ต่อกันที่ประเด็นในส่วนของประเด็นที่สื่อชงข่าวว่าปีศาจแดงจับตามองหวังเสริมทัพเดลิติกมีสกู๊ปชิ้นหนึ่งที่เขียนโดยทอมแฮร์ริสบนหัวเรื่องว่าทำไมยูไนเต็ดถึงสนใจในตัวของแรนดัลโคโลมัวนี่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของทางเปแอสเช หลักๆแล้วก็คือการขยายความสามารถของนักเตะรายนี้ว่ามีดีจุดไหนอย่างไรบ้างถือว่าจูงใจผู้ซื้อได้ไม่น้อยแต่ประเด็นก็คือตัวนักเตะค่อนข้างมีมลเลหรือสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงนักจากหลายอย่างในเส้นทางอาชีพที่พลิกผันไปมานับตั้งแต่นัดชิงบอลโลกส่วนข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงนั้นข้อมูลจากเดวิดออนสตินเขียนไว้ว่าหากเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นไปในรูปแบบของการเช่ายืมตัวมากกว่าจะซื้อขาดนอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงจากข่าวของลอรี่วิทเวลด้วยว่าปีศาจแดงไม่ใช่เพิ่งสนใจโคโลมัวนี่หากแต่ย้อนไปช่วงตลาดหน้าร้อนรอบที่สองในยุคที่เอริกเทนฮากคุมทีมพวกเขาก็เคยวางชื่อของมัวนี่ไว้ในขอบข่ายจะดึงตัวมาแล้วครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายในเวลานั้นทีมไปลงเอยกับลาสมุทฮอยลุนทว่านับจากนั้นมาชื่อของเรนโดโคโลโมนี่ก็ยังอยู่ในลิสต์ของทีมแมวมองปีศาจแดงมาโดยตลอดเรียกว่ามีข้อมูลนักเตะเป็นทุนไว้ประกอบพิจารณาในมือแล้วอะไรทำนองนั้นแหละครับฤดูกาลปัจจุบันแรนโดโคโลโมนี่ลงเล่นให้กับเปเช่ไปแค่สิบสี่เกมเท่านั้นกับสองประตูและหนึ่งแอสซิสต์ที่ทำได้หลักๆเลยตั้งแต่ย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สถานะในทีมเปเช่ปัจจุบันถูกระบุว่าดูจะไม่ใช่ตัวเลือกกองหน้าที่เข้าสเปคของหลุยส์เอริเก้มากเท่าไหร่ส่วนจุดที่ในรายงานบอกว่าแรนโดโคโลโมนี่น่าสนใจสำหรับปีศาจแดงก็เพราะเขาเป็นผู้เล่นตัวรุกที่ค่อนข้างยืดหยุ่นในทางแท็กติกหรือก็คือเป็นนักเตะที่ฟังก์ชันหลากหลายดีต่อคนเป็นโค้ชที่จะปรับแต่งให้เข้ากับระบบได้หลายทางทั้งริมเส้นและกองหน้าแต่เคสนี้นอกจากปีศาจแดงแล้วก็จะมีท็อตแนมฮอสเปอร์กับยูเวนตุสที่ก็ให้ความสนใจด้วยเช่นกันครับต่อที่บทความชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจโดยฟิลแมกนอตตี้ของ บี บี ซี Sport ที่ย้ำว่ารูเบน อมริมต้องไม่สั่นคลอนหวั่นไหวเรื่องแนวทางการเล่นแต่ต้องยึดมั่นในสิ่งที่เขาทำมาตลอดตั้งแต่วันแรกต่อไปในเกมกับอาร์เซนอลหลังจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเก็บผลการแข่งขันที่แอนฟิลด์ในแบบที่พวกเขาสมควรได้รับผมคิดว่าน่าจะมีกำลังใจขึ้นมาบ้างจากสิ่งนี้บางทีพวกเขาสมควรได้รับมากกว่าผลลัพธ์การเสมอสองต่อสองด้วยซ้ำถ้าจังหวะสุดท้ายของเกมแฮร์รี่แม็กไกวร์สามารถส่งลูกนั้นเข้าตาข่ายได้การที่รูเบน อมริมพาทีมเดินทางไปเยือนแอนฟิลด์โดยที่ผลงานก่อนนั้นคือการแพ้ห้าจากแปดเกมแต่ยังสามารถพาทีมไปทำผลงานการเล่นที่ดีได้เป็นการเล่นที่ผมมองว่าดีกว่าเกมที่พวกเขาเอาชนะแมนซิตี้ด้วยซ้ำเกมที่แอนฟิลด์เราได้เห็นยูไนเต็ดที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัยกล้าหาญและเต็มไปด้วยความอันตรายพวกเขาทำให้จ่าฝูงที่มีผลงานดีมาตลอดอย่างลิเวอร์พูลต้องตกที่นั่งลำบากมันทำให้ผมคิดว่ารูเบน อมริมไม่ควรเปลี่ยนแปลงทีมใดๆในการเจอกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้เขาเคยทำเช่นนั้นแล้วหลังเอาชนะแมนซิตี้แล้วจากนั้นเปลี่ยนแปลงทีมมากมายในการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์และจบลงด้วยการแพ้ผมคิดว่ารูเบน อมริมกำลังดูอยู่แน่นอนข้อความฟุตบอลของเขาส่งถึงใครบ้างในทีมและเกมกับลิเวอร์พูลเขาน่าจะเห็นหลายอย่างอย่างน้อยเขาน่าจะรู้แล้วว่าคู่มิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดของทีมตอนนี้ยังไงก็ต้องเป็นคอบบี้เมนูกับมานูเอลกาเต้และมีบรูโน่เฟร์นันเดสคอยปลุกเร้าการทำเกมนั่นคือความมั่นใจและความเชื่อมั่นที่อมริมต้องต่อยอดด้วยการให้ทีมชุดเดิมที่ทำผลงานที่แอนฟิลด์ได้เล่นต่อไปในการเจอกับอาร์เซนอลในเกม เอฟ เอ คัพสัปดาห์นี้เพื่อจะได้ดูกระบวนการนี้เจริญเติบโตต่อเนื่องสำหรับประเด็นเรื่องการ rotation ทีมของรูเบน อมริมก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมาตลอดนะครับพอนับตั้งแต่เข้ามาทำงานก็ทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในแต่ละเกมตลอดเวลาเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามตำแหน่งและมากที่สุดที่เคยทำไว้ก็คือหกตำแหน่งจากเกมหนึ่งสู่เกมหนึ่งจนเกิดเป็นคำถามในระยะหลังที่แพ้ติดกันต่อเนื่องว่าส่วนหนึ่งพวกเขาเปลี่ยนแปลงทีมมากเกินไปจนขาดความต่อเนื่องและทำให้ผู้เล่นอาจจูนกันไม่ติดทว่าในแง่หนึ่งนั้นเมื่อมองที่สภาพร่างกายกับโปรแกรมแข่งขันที่ชุกชุมช่วงปลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะลงแข่ง เอฟ เอ คัพรอบ สาม กับอาร์เซนอลย่อมหนีไม่พ้นที่รูเบน อโมริมจะต้องถูกจับตามองในเรื่องนี้ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรเพราะในเมื่อลูกทีมล้วนทำผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาในเกมเจอกับลิเวอร์พูลดังนั้นหลายคนก็รู้สึกว่ากุนซือวัย สามสิบเก้า ปีควรต้องให้โอกาสลูกทีมชุดเดิมได้ต่อยอดความมั่นใจจากเกมกับหงแดงไปยังเกมกับอาร์เซนอลต่อเลยจะเป็นทางเลือกการสู้กับไอ้ปืนใหญ่ที่ดีที่สุดส่วนจะเป็นยังไงนั้นคงต้องรอดูอัปเดตใกล้วันแข่งกันอีกทีเท่านั้นแหละครับ